ลงเลยนะคะ ก็ตามด้วยถั่วฝักยาว
อืม อย่างของเราก็แกงส้มนี่เราก็สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
เชฟทองกับหม้อใบใหญ่ น้ำจากเครื่องกรองฮะ เมนูอะไรครับเชฟ
เอ่อแกงส้มมะละกอค่ะอาจารย์
อ่า
<laughs>
ตั้งหม้อแล้ว
ตั้งหม้อก่อนค่ะ
เป็นเมนูที่สองของของวันนี้ครับ
ค่ะ
<laughs> นี้ตอนตอนกี่โมงเพื่อนๆดูนาฬิกา ตีสี่เกือบจะครึ่ง
ลงพร้อมน้ำเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวต้องเคี่ยวมะละกอให้เปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยแกง
ครับ หั่นอะไรไว้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานฮะการเตรียมการ
ค่ะ
เดือดแล้วครับแกงส้มของเรา เพิ่งเดือดเนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะเชฟนะกว่ามันจะเดือด
ค่ะ
อันนี้เราต้องเคี่ยวให้มันจนกว่ามันจะนุ่มใช่ไหมฮะ
อันนี้ ค่ะ ต้องให้มันเปื่อยก่อนค่อยปรุงค่ะอาจารย์
ให้มันเปื่อยก่อนค่อยปรุงเนาะ
แต่ถ้ามะละกอไม่เปื่อยแล้วปรุงเลยเครื่องปรุงมันจะไปรัดมะละกอค่ะ
มัน
มะละกอจะไม่เปื่อย
เออ
ต้องรอให้เปื่อยดีก่อนค่ะค่อยปรุง แต่ถ้าเดือดแป๊บเดียวก็เปื่อยค่ะอาจารย์
ใช่มะละกอก็
เปื่อยง่ายอยู่ค่ะ
สุก เปื่อยง่ายอยู่
ทำไปเตรียมไปค่ะ
มะขามเปียกที่จะใส่แกงส้ม
จ้า
ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ หลายอย่างค่ะอาจารย์
อ๋อหลายเมนูคั้นเหลือแต่น้ำ เข้มข้นมาก
อาจารย์ต้องงงอาจารย์ต้องงงหนูหน่อยนะวันนี้
เตรียมปั่น <laughs> เตรียมปั่นเครื่องแกงส้มฮะ
แกงส้มก็จะมีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กระชายหอมแดง ปั่นเพิ่ม สูตรเดิมค่ะ
น้ำลงไป
อะไรนะ หอมเจียวได้ไหม
อ่า
เทหอมไปก่อนค่ะเดี๋ยวมันละลายพริกแกง
กระชายกับหอมแดงลงไปก่อนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แกงส้มเดือดครับ ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะฮะ มีความหอมของกระชายกับหอมแดงละ รอ มะละกอเปื่อย อ่าถึงเวลาพริกแกงส้ม
ค่ะ มะกอเปื่อยแล้วค่ะ
วิธีปรุงหม้อใหญ่ๆ
อันนี้ อันนี้ เอ่อ พริกแกงส้มครึ่งโลนะคะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ
เพิ่มหน่อย
จ้ะ อันนี้จะเผ็ดหน่อย
<laughs> คนละเจ้าป่ะเนี่ย
คนละเจ้าค่ะ
<laughs> คือเราทดสอบมาจนรู้แล้วว่าเจ้าไหนรสยังไงใช่ไหม
ค่ะ อันนั้นคือเอาสีสันค่ะ สีก็จะสวย เวลาแกงออกมาจะออกแบบสีส้มเลย
ถึงแม้เราไม่ได้ตำพริกแกงเองแต่เราก็เลือก
ค่ะ
จนรู้อะว่าควรจะอะไรผสมอะไร
กะปิอีกหน่อยนึง
อืม ใช่มันต้องมีกะปินะมันสร้างเพิ่มความเข้มข้น
ค่ะ อันนี้หม้อใหญ่นะคะ จะใส่เยอะหน่อย ประมาณสองขีดค่ะ
ไอ้แกงเราตอนนี้ราคายังไงฮะเนี่ยเศรษฐกิจ
ก็เหมือนเดิมค่ะอาจารย์ แกงกะทิก็ยังสี่สิบเหมือนเดิม แกงส้มแกงจืดก็สามห้าเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้ขึ้นอะไร
อ่าครับ กำไรน้อยลงเนาะใช่ไหม
ค่ะ
กำไรน้อยลงเพราะมันแพงอะอะไรก็แพงขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ของขึ้นทุกอย่างค่ะ
แต่ปริมาณหรือราคาเราคงเดิมเนาะ
ยังเหมือนเดิมค่ะยังเหมือนเดิมจ้ะ ทีนี้ปรุงเสร็จแล้วก็
ครับ
ละลายพริกแกงส้มเสร็จแล้วก็ ใส่มะขามเปียกนะคะ
อืม
เสร็จไปห้ากระบวยกันค่ะ
แกงส้มต้องเปรี้ยว
ปรุงเลยทีเดียวค่ะ ได้เวลาปรุงก็ปรุงเต็มที่ไปเลย
อืม
อันนี้เกลือ น้ำตาลหกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้เดือดอีกทีค่ะ เดี๋ยวไปใส่กุ้ง
ล้างกุ้ง รอไว้ฮะต้องรอให้เดือดแล้วใส่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดือดแล้วเดือดแล้วแกงส้ม อืม แสดงว่าต้องได้ที่แล้วถึงจะใส่กุ้ง
ค่ะ เดี๋ยวชิมกัน ต้องปรุงให้ได้รสก่อนค่ะ ค่อยใส่ทีเดียว แกงส้มต้องสองทีนะคะ ทีเดียวไม่รู้เรื่อง
ใช่ ปรุงยากเหมือนกัน
ค่ะ
นี่เชฟทำแทบจะทุกวันก็ชิมตลอดเนาะต้องชิม
ค่ะ ชิมจน
ขาดอะไรก็เติมไป มันเหมือนกับต้องต้องค่อยๆปรุงไปเรื่อย
ค่ะ กุ้งลงเลยนะคะ ก็ตามด้วยถั่วฝักยาว
ๆอืม อย่างเราก็แกงส้มนี่เราก็สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ สลับสับเปลี่ยนค่ะ
บางทีก็ ดอกแครก็มี
ดอกแคร ผักรวมหลายๆอย่างมั่งอะไรมั่งค่ะ
แต่แต่ไม่ไม่เคยเห็นทำผักกระเฉด
อ๋อ มันแพงค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอฮะเพิ่งใช่
ค่ะ มันแพงแล้วเรา มันไม่ได้เนื้อค่ะ
อืมแล้วผมผมคิดว่าบางบางคนก็ไม่ค่อยทานเนาะใช่ไหม
ก็ส่วนมากคนก็ชอบทานกันนะคะ แต่ว่าเราสู้ไม่ไหวค่ะ มันแพง
อืมผักกระเฉดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ชิมไปเรื่อยๆ พอใส่ผักแล้วก็ต้องชิม
ค่ะ
ชิม
เพราะว่าเมื่อกี้หนูเติมเกลือกับมะขามเปียกมาหน่อย
อ่า
โอเคละฮะ
โอเค <laughs> ใช้ได้เนาะ อ่ารอเดือดอีกรอบก็ยกได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
อีกหม้อหนึ่งยกได้เลยย่ามาขอเลยค่ะยกเสิร์ฟเลย
โอ้นี่ก็เรียบร้อย เดือดอีกพรุ่งหนึ่งก็เดือดแล้วเดือดแล้ว
ค่ะ สุกพร้อมกันเลยค่ะสองหม้อนี้
นะครับ เรียบร้อยครับควงสามหม้อก็เสร็จพร้อมกันสามหม้อ
ค่ะ ผ้าเราไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย
บรรยากาศหน้าร้านพี่อ้อมฮะ นี่ประมาณ หกโมง หกโมงครึ่งเนาะ แกงส้มครับ
เดี๋ยวพี่ขอกุ้งมาใส่
อ่าขอผมถุงนะฮะพี่อ้อมอ่าแกงส้มกุ้งสด นี่ครับ ขายดี
แกงส้มเราไม่ต่อค่ะ เดี๋ยวคนเยอะป้าต้องรีบนะ
<laughs>
เดี๋ยวคนเยอะต้องรีบ คนเยอะอย่าอยู่นานโควิด
ใช่ใช่
อย่าอยู่นาน
อ่าเพื่อนๆครับพี่โดครับหวัดดี เอฟ ซี ยัง
สวัสดีเสียง
หวัดดียัง
ยังสวัสดีครับ
หวัดดีครับนี่ครับเพื่อนๆนี่เป็นอาหารมื้อเช้าของบ้านเรานะ ครูตั๊กอยู่ตรงนี้แต่ไม่เห็นตัวนะว่าครูตั๊กบอกว่า เป็นวันนี้เป็นแม่ครัวแล้วก็ยังไม่พร้อมเสื้อผ้าหน้าผม ไม่เป๊ะเวอร์ครูตั๊กไม่ไม่ยอมออกกล้องนะ แกงส้ม แกงส้มมะละกอ
บานบาน
กุ้งสดอ่ะโดทานเลย
โอเค
ร้านนี้ก็เสริม
แล้วนะ
เสริมเมนูที่พี่โดชอบ
เวลา
เมื่อคลิปก่อนก่อนก่อนหรือหลังไม่รู้ล่ะเมนูอันนี้ชื่อว่าไข่เจียวเต้าหู้ใช่ไหม
ไข่เจียวเต้าหู้ไข่
ใช่ไหม ไข่เจียวเต้าหู้ไข่ ซึ่งพี่โดชอบมากกินกับข้าวต้มแล้วก็เดี๋ยวจะกินกับแกงส้มของเชฟทองอ่ะ โด อ่ะช้อนกลางนี่ตัก บนโต๊ะก็ยังมีผัดดอกหอมเต้าหู้หมูสับเนาะ แล้วก็อันนี้ก็มีคลิปไปแล้วนะฮะ
นอน
แกงจอ
แกงจอผักกาดสูตรไม่ใส่
เก่งจอ
ถั่วเน่า
ถั่วเน่าเพราะหาไม่ได้ <laughs> อ่าแต่คลิปนี้เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้โดกินอะไรเอาแกงส้มกับไข่ไหม
แกงต้ม
เอาไหม
ครับ
เอาไหมเอาเอาอะไรมาอยู่ใกล้พี่โดดีเอาไปนี่ให้ให้กล้องเห็นชัดๆเนี่ยไข่ อ่า อ่ะผมจะชิมนะครับชิมชิม ก็ห่างหายไปนานนะเชฟทองใช่ไหมเพื่อนๆคิดถึงใช่ไหม คิดถึงก็ได้ พาไปแล้วนะแล้วก็ เห็นไหมฮะเหลือพี่อ้อมกับเชฟสองคนทั้งร้าน ก็เลยไม่รบกวนแต่ว่า ไปไปแล้ว ก็เลยอ่ะงั้นเก็บภาพมา อ่ะโดไม่ตักเอง
เอง
พ่อตักให้ดีไหมเนี่ยพ่อไม่ตักให้ดีกว่า
น
ถ้าโด
ี่
เออโดไม่ตักเองพ่อก็ปล่อยแล้วนะฝึกพี่โดด้วยครับนี่ มะละกอ อ่อนๆราดลงไปครับ เป็นแบบนี้ กุ้ง กุ้ง นี่ผมอุ่นอีกรอบแล้วนะฮะ เพื่อนๆ อุ่นอีกรอบแล้วนะ อ่า มะละกออาจจะนิ่ม ลงไปอีกสักนิดนึง เพราะเรามาอุ่นอีกรอบนึง อืม แกงส้มไข่เจียวสุดยอด อืม ทำไมกินหลายอย่างจัง ไข่เจียวมา แกงส้มราด น้ำแกงส้มนี่สุดยอดมากครับ ใส่มะละกอ มะละกอก็ ใส่มะละกอแล้วก็ใส่
ได้ลม
ถั่วฝักยาวด้วย มีถั่วฝักยาว มีมะละกอ มีถั่วฝักยาวด้วยครับ ราดโชกโชก แล้วก็คลุกกับข้าว
นี่อร่อยไหม อันนี้อุ่นแล้วอร่อยมาก
เย็น
แกงจอ
แกงจอ ชิมแกงส้มก่อน มีแกงส้ม มีกุ้ง
ไปลูก
อืม
ขอกระดาษ รสชาติเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ สำหรับ เอฟ ซี เข้ามาใหม่นะ เดี๋ยว ผมโดนดุเรื่อยเลยว่า อยู่ตลาดไหน ขายที่ไหนไม่บอก ก็เป็นนิมิตหมายให้เห็นนะฮะว่า
บาบานา
มี เอฟ ซี เข้ามาใหม่เยอะนะ เพราะว่าส่วนมาก เอฟ ซี เก่าๆเนี่ยได้ชิม ได้ไป ซื้อที่ร้านเชฟทองบ่อยแล้ว ก็ร้านเชฟทองอยู่ ถนนอิสรภาพนะฮะ ตลาดโพสามต้น เขตบางกอกใหญ่นะครับ มีมีบาง เอฟ ซี บางท่านถามว่าอยู่จังหวัดอะไร กรุงเทพนะครับ อืม อืม
ช้าลูกช้า
อ่ะอัดละโอ้โห มันต้องรีบ
กุ้ง
เอาละ ลูกกินดอกหอมนะเจ๋ง
เด็กออทิสติกก็จะสไตล์อย่างเงี้ยครับ จังหวะจะโคน ในการรับประทานหรือว่า วิธีการทานอะไรอาจจะ แตกแตกต่างจากเรานะ เพราะว่า สมองเขาคิดไม่เหมือนเรานะครับ อ่ะ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ใครที่อยากจะชิมหรือจะเอาลองไปทำสูตรของเชฟทองเนี่ยจะเป็นลักษณะทำหม้อใหญ่ๆทำขายนะฮะ อาจจะไม่เหมือนกับที่เราทำอยู่กับบ้านเนาะ แต่ว่าก็ ต้องทำทุกวันนะแกงส้มหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไป ครับ เพื่อนๆครับถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับโดครับเจอกัน เจอกันเลย
อย่าลืมต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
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 ลุย
อืม
เดี๋ยวคุณตั๊กบนอีก ไม่ได้กินเลย ตักให้คุณตั๊กก่อน ไม่อิดเอื้อนเลยเห็นไหมของชอบ